ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพร้อมกับการ reaction เบื้องหลังเพราะรักนำทาง อี พี ที่ สิบห้า แล้วก็ อี พี ที่ สิบหก มาเรามาดูเบื้องหลังกันดีกว่าหลังจากที่ฉันทำคลิป react อ่ะ อี พี สิบห้า สิบหก ไปแล้ว อุ้ยน่าจะเป็นตอนของพี่โจฮันซะส่วนใหญ่เนาะ มาเรามาดูเบื้องหลังกันเลยดีกว่าว่าแบบมันจะเป็นยังไงนะ มาไปจ้ะ ไม่เสียเวลา
เนอร์เซอรี่นะคะทุกวันนี้รับเลี้ยงเด็กได้ ฉันผ่านคอร์สนี้ฉันสามารถเป็น เสร็จให้สองคนเดินนำเลยปะใช่สองคนเดินนำ
อ่ะ
เดินหน้าเสร็จปุ๊บเดินนำไปสองคนมองหน้าสองคนมองแล้ว อันนี้
เออ
น้องวันยองสองคน
ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆมีคิวให้เสมอ
ใครต่อคิวตอนเนี้ย
มีคิวให้ด้วยเหรอ
ใครจะไป
รู้งี้รู้งี้เก็บดอกเบี้ยแบบนี้แบบนี้ได้
เฮ้ยอะไรแล้ว
พี่หมดไปแล้วก็ได้
แล้วแต่
เออ
นี่แค่การซ้อมนะคะ
เออ เออ แล้วก็
ว้าว
มีจุ๊บมีจุ๊บมีจุ๊บ
พอจุ๊บเสร็จก็
นี่แค่ซ้อม อืม มีฉากนี้ปะเนี่ยในเรื่องอะไอซีดะ
พี่แม็กวันนี้มาเดทเหรอ
วันนี้มาเดทสองคู่ มาสองคู่ได้ยังไงนี่คุณสามเมา
อ่ะ
ไปได้เท่านี้ ไปเลย
เขาพาเราย้ายห้อง
อยู่ดีๆก็มาขโมย เดี๋ยวรู้กัน
ทำไมถึงพาเขาไปอยู่ด้วย
เหงาดิ เหงาดิ
อืม
นก นก เกี่ยวอะไรกับนกวะ ไปเราไปเช็คสตรงสติกันแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาถ่ายใหม่
เออไอ้คู่เนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะ ทำไมหน้ามาฉันเป็นอย่างนี้นะหืม
มาสวีทกันเหรอ
หันไปเจอเพื่อนเต็มหมดแอบ
เพื่อนแอบมาดูอ่ะ
เลิกคบกันแล้ว ไม่ทักกันเลยว่า
ไม่รู้จักกันเลย
ชื่ออะไรนะครับ
โอ้โห
อันนี้เหมาะกับดาวตก
อันนี้เหมาะกับปีเตอร์มากกว่าเพราะว่า
อ่ะ
มันราชนิกูลไง
อันนี้เหมาะกับอีเตอร์ปะอะไรเงี้ย
อืมปีเตอร์น่าจะใส่แล้วแบบ
อันนี้มันไม่มาไงพูดถึงมันนะ
เออนินทาได้ถ้าเกิดมาอยู่มันจะอยู่ตรงนี้เลย มันจะไม่ปล่อยให้ใครรอดไปเลยเลยซิจะอยู่ตรงนี้แล้วซิจะคอยแบบอินนี่
หยิบหมด
ทำดีๆบอลลูนหน่อย
เอออ่ะ จริงจังมากเรื่องจริงจริงจังมาก
ชั่วโมงหนึ่งซีนหนึ่งขอหน่อย ร้อน
อันนี้พี่โจฮันกลับมาละ สร้อยฉันก็เหมือนปอกคอหมาอยู่ มองไปมองมาปอกคอหมาหรือเปล่า น่ะ เออ
ร้องไห้นิดหน่อย
ใช่
อันนี้เป็นนิดหน่อย
ถ้าเกิดร้องไห้หนักจะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดารา
ยัง แล้วเออมันโรแมนติก
อ่ะ
เอออย่างนี้ feel นี้ดีกว่า
ผมมาคิดถึงพี่แทบตายอ่ะพี่รู้ไหม
เดี๋ยว พี่จะรับผิดชอบทุกอย่างเลย
เออ
จะให้นอนกอดทุกคืนเลย
เนี่ยซีนของเป็นแฟนอ่ะ
ซีนี้เป็นไง
แม่ลดเซ็นเซอร์นะคะ
baby baby มาก
เหลือก็ก็ไป เหมือนลิกเลลีใหญ่เลย
เล็กดีเลย
ไม่ใช่ทั้งวันเพิ่งได้เข้าด้วยกัน
เพิ่งได้เข้าด้วยกันรอนานๆมันอาจจะบั่นทอน
โอ้ไม่เป็นไรนะ
นี่ไงได้เข้าแล้วนี่
อ๋อได้ได้
หมดเวลาแล้ว
ช็อต feel อ่ะ
หมดเวลาของเบื้องหลัง
ไม่มีแล้วไปไปซะ
เอา
อย่าใจร้ายกันเบื้องหลังเลยไหม
เนี่ย อันเนี้ยตุ๊กตาเป็ดตัวสำคัญนะคะ Everywhere ฉันรู้แล้ว พอเพลงนี้มาเนี่ย จบทุกที อะไรอ่ะรอยสักพี่อาทิตย์หรอ
ความลับรอยสักที่อาทิตย์ เนี่ยดูแต่ละคนมีหมดเลยเนี่ย
อืม
ไอ้พวกพี่แททูหมดเลยเออวิ่งนานเหลือเกิน
อืม
ไม่เมา ไม่
อ่าต้องแบบให้แก้มแดงๆหน่อยเนาะ
เอาเตอร์อยู่ไหนเอาเตอร์ ไอเตอร์อยู่ไหน แล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบกูพูดจบปุ๊บไปเลย
เอาอ้วกจริงนะ
อืม
บอกเลยว่าเป็นซีนที่แบบเป็นคิวแรกที่ผมตื่นเต้นมากแบบซ้อมบทจากบ้านแบบ หลายรอบมากเพราะว่าบทค่อนข้างจะแบบสำคัญ
อืมใช่มารับคนเมาค่ะ
ทั้งวันทำไมแม่งเมาขนาดนี้วะ แค่นี้เองแค่นี้ ซ้อมประมาณแบบยี่สิบรอบได้กลัวพลาดครับผม เฮ้ยแม่งทำไมแม่งเมาขนาดนี้เลยวะ ตอนแรก ว่าต้องถ่ายโตอะไรอยู่นะเว้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ พอแล้ว เฮ้ย ไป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 
เย้พี่โจ เล่นได้เหมือนมาก อืม นี่
โจ
แค่นี้ก่อนนะ
อ่ะ
ยังไม่ทันจะคุยเลยอะใช่ค่ะวันนี้เป็นโจฮันนี่
ไม่เป็นโจฮันนี่แล้วครับ
เราแบบว่ามีความหมายถึงว่าชีวิตจริงอะมีเกี่ยวเนื่องกับร้านเกมประมาณไหน
ก็คือ โอเคได้ค่ะคือถ้าเกิด
คุยร้านเกม
สมมติว่า ตอนแรกๆอ่ะก็ไปเล่นตอนเที่ยงสิบเอ็ดโมงอะไรพวกเนี้ยไปได้อยู่แต่หลังๆปุ๊บอาจารย์ไปดิวกับร้านเกมว่าถ้าเกิดมาแล้วจะเล่นอ่ะไม่ให้เล่นนะต้องหลังสี่โมงนะ อาจารย์เขาแอบดิวไว้ว่า
โชคโชนเหมือนกันนะ
เขาเขาเก่งเขาเก่ง
ร้านเกมใหญ่เนาะ
เราก็เลยเปลี่ยนร้าน
คืออะไร
กูบีบคอให้ตายไปเลยก็ได้นะไอ้ถ่ายรูป
ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอค่ะ
กินเขากันทุกคนไปทุกคนไปกินข้าวเร็วอย่าก่อนนะ ตอนนี้นะครับเราจะพาไปกินข้าวกันนะครับ ตอนนี้เราทำตามเบรกปะเอาไปให้เวลาปรับแสงหนึ่งวิ
อืมโอ้โหจ้ามาก
เดี๋ยวเราพาไปกิน
เจิดจ้ามาก
อันนี้มีอะไรเดี๋ยวไปดูกัน
แต่ตอนที่อยู่ในเรื่องอ่ะ ฉันไม่คิดว่าร้านจะใหญ่ขนาดนี้นะสถานที่จริงอ่ะ
จำรหัสไม่ได้
อดเล่น
ไงอะรหัสอะไรวะ
ผันตัวเป็นเด็กร้านเกม
จำรหัสไม่ได้อะบาสจำรหัสไม่ได้อะ
อดเล่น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 พี่ให้ยืมรหัสไหมน้อง
เออ
อย่าเศร้าซึมไปเลย เศร้าซึมเศร้าซึม
คนนี้ลันลานะคะลันลา เศร้าซึมนี่
เออ ยีบาสเหมือนเด็กร้านเกมจริงๆเลยอ่ะ
ไม่อะไรขนาดนั้นเลย เฮ้ย
เออ
ที่บอกไม่แบบนี้ห่วงหรือเปล่า
เปล่า ของไม่อร่อยไม่ต้องกินหรอก
เฮ้ยอยากกินด้วย
ไม่อยาก เปลืองท้อง
เฮ้ย เสียใจ
เออ
กินไปด้วยเล่นเกมไปด้วย มีความสุขอ่ะ วันนี้อ่ะ
อืม
เสื้อเป็นช็อกโกแลตแล้ว
สามเลขหนึ่ง เอ บี กล้วยสิบบาทอ่ะ
อ่ะ
เออ รู้ป่ะกลุ่มกูทำอะไรทำอะไร อาหารเม็ดสำหรับ เม็ดสำหรับอีกแล้วกู
มาอีกรอบนะ
เอามาอีกรอบ เสื้อเปื้อน ขอโทษครับ ขอโทษนะทีมงานเขาบังคับให้ผมกินเขาไปซื้อมาให้ผมให้ผมกินไง
โอ้ยเอ็นดูเนาะ
ขอบคุณ
เรากินทีมงานไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิด ทีมงานเขาบังคับผมเปลืองท้อง
เฮ้ยมีความสุขอ่ะ วันนี้อ่ะ
เสื้อเป็นช็อกโกแลตแล้ว แล้วก็ทีมงานเขา
เขา
เอ้ยยาวไป เอ้า
กินอีกแล้ว
โอ้ยกองนี้เขาเลี้ยงดีเนาะ
กองทัพต้องเดินด้วยปาก
ใช่ไหม
ส่วนน็อตมานี่ชุดเนี่ยดึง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 เอาดึงดึงจากตรงนี้เลย
จับจับอย่างนี้แม่
ก็ดึงแขนก่อนเหรอ
ไม่ ปึ๊บส่วนน็อต
อ่ะคุณแม่
จับจับ
ส่วนน็อต
ได้
มานี่
โอ้ยแม่แม่แม่
โอ้ยแม่แม่แม่
อ่ะ เออ
แม่ลงกลับบ้านรู้ไหมที่บ้านนอนจะแบบนี้สิ
อ๋อดึงไปด้วยคุยไปด้วย
แม่ใส่อย่างเดียว
เออเหมือนแม่ลูกจริงมาก เนี่ยมันจบอีกแล้วปะเนี่ย เพลงเริ่มมาเนี่ยเริ่มขนลุก อืม อ่าเนี่ยเนี่ยอ่า แบบพอรู้เรื่องราวทุกอย่างแล้วเนาะว่าพี่โจฮันเนี่ยชอบ ชอบยายน็อตมันตโดยตลอดชอบมาตั้งสามปีนี่
สงสารน้อง
ซีนเมื่อกี้เป็นไง
เห็นแล้วจะร้องตาม
เห็นน้ำตาไม่ได้เลย
อืมเห็นแล้วจะร้องตามอ่ะแล้วเขาแบบเขาเก่งมากเลยเขาสั่งได้สั่งขี้มุก เฮ้ย
น้ำตา
น้ำตา
อืม
จริง
รักเลย รักเลย love เลยคือเดียวเชียว
น่ารักเราเบื้องหลังอ่ะ
บอกคุณน้ำตาสั่งได้อ่ะ
รักมากเหมือนกันครับ
มากเหมือนกันครับ
เออเกิดในซีนร้องได้นี่ร้องด้วยนะแต่แกมาแล้วนิดนึงแบบต้องฮึบไว้อะแบบ
ไม่ได้
เห็นคนร้องไม่ได้
แอคก่อน
มันต้องเท่อะ
เท่ก่อนเท่ก่อน
เราเรียก
ต้องเรียกชื่อก็ได้
เราจะให้เรียกว่าอะไรที่รักเหรอ
เฮ้ย
Love is everywhere ฉันบอกแล้ว คุณพี่มามุกซ้ำมาก แหมคนเขาก็รู้ทันหมดแล้วสิว่ามันจะจบแล้วก็จบไปแล้วสำหรับการ reaction เบื้องหลังเพราะรักนำทาง อี พี ที่ สิบห้า สิบหก โอ้โห เบื้องหลังน่ารักมากแก ไอฉากเบื้องหลังในร้านเกมอะคือฉันดูในเรื่องอะฉันก็ไม่คิดว่าร้านเกมที่เขาถ่ายจริงอะมันจะใหญ่ขนาดนั้นนะนะอุ้ยแล้วแบบเบื้องหลังน่ารักมากยายพี่แม็กกี้คือแบบยายพี่แม็กกี้กับยายบาสอะคือเข้ากันสุดๆอะยายบาสคือเหมือนเด็กร้านเกมจริงๆเลยยายบาสก็คือเล่นเป็นยายนอตได้สมบูรณ์แบบมาก เวลาเขาอยู่กับพี่โจฮันอะไรอย่างเงี้ยยายนอตอะมันจะ feel แบบว่าร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยยายนอตจะชอบร้องไห้ตอนที่แบบ พี่โจฮันบอกรักพี่โจฮันแบบเล่าเรื่องราวแบบที่เกี่ยวกับเยนอตให้ฟังนะ feel ซึ้งไงว่าแบบเขาชอบเรามานานอะเนาะคือแต่เราไม่รู้ แล้วเบื้องหลังเยบาสคือเล่นเก่งมากเลยน้ำตาสั่งได้จริงอย่างที่พี่แม็กกี้บอกเลย โอเค ก็ถ้าใครชอบเบื้องหลังก็สามารถเมาท์มอยมาได้เนาะแล้วก็อยากให้ react อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เดี๋ยวจะไปพิจารณาดูอีกทีนึงเนาะแต่ก็ขอของมาเถอะเดี๋ยวฉันก็ react เองแต่อาจจะแบบนานหน่อย โอเค เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า